ดูแลเรื่องขยะด้วยนะคะทิ้งขยะมาดูดูระเบียบแถวในการที่จะถ่ายรูปนะคะอีกสักครู่นึงนะคะที่อาจารย์กำลังถ่ายรูปแล้วก็ ถวายปัจจัยกันอยู่ตรงท่านเจ้าคุณบนศาลาเพราะฉะนั้นใครที่จะถ่ายรูปนะคะก็รอเข้าแถวอยู่ตรงนี้ใครที่ทำกุญแจหายนะคะตรงทางขึ้นศาลาปันบุญนะคะกุญแจนั้นอยู่ตรงที่ที่น้อยประชาสัมพันธ์นี้อยู่นะคะก็มารับตรงที่น้อยได้นะคะสำหรับใครที่ลืมกุญแจไว้นะคะ ถ่ายรูปข้างล่างนะคะใครที่มีความประสงค์จะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับอาจารย์เบียร์นะคะขอด้านล่างนะคะจะมีตัวหนังสือคำว่าตื่นนะคะ ขอเรียนเชิญด้านล่างเลยนะคะอาจารย์เบียร์มาแล้วค่ะ
อาจารย์เบียร์ขา อาจารย์เบียร์ขา ไม่ไม่ไม่เล่าเราถามนิดเดียวว่า เตรียมตัว
ท่านใด
ก่อนตายฟังพระบท
ท่านใดที่ใส่รองเท้าผิดไปตรวจดูรองเท้าที่เท้าของตนเองด้วยค่ะ ใครที่ หยิบรองเท้าผิดไปตรวจดูเท้าตัวเองด้วยนะคะเพราะว่ามีการ
เดี๋ยวผมให้ดู
เปลี่ยนรองเท้าไปหลายคู่ทีเดียวนะคะขออนุญาต
ดู back ดู back หลังนะ นี่เป็นรูปอันนี้หลวงพ่อรูปหลวงพ่อนะฮะ
ตรวจสอบดูเท้าของท่านด้วยค่ะ
รูปหลวงพ่อแล้วก็ตื่น อ่าอาจารย์แล้วนู่นณวังหินนะฮะคอนเซ็ปต์วันนี้คือตื่นณวังหินนะฮะ
ต่อแถวด้านนู้นเลย
ก็เป็นช่วงจังหวะถ่ายรูปนะครับก็จะเยอะนิดนึง นะฮะเยอะมากๆนะครับนะ เพราะว่าจะต้องทยอยทีละคนนะฮะแล้วก็จะมีทีมแอดมิน นะครับนี่อันนี้แอดแหลมนะครับนี่พี่แหลม นะครับแล้วก็พี่หมี นะครับแล้วก็ทีมแอดมินของอาจารย์ก็มาร่วมด้วยก็ให้ชมบรรยากาศกันนะครับชมบรรยากาศถ่ายรูปก่อนจะอาจารย์เดินทางกลับประมาณบ่ายสองโมง นะครับนะ ก็ชมบรรยากาศนะครับ เป็นบรรยากาศเยอะมากๆนะครับปลายแถวไม่ต้องถามนะครับปลายแถว ปลายแถวอยู่นู้นนะครับนู่นนะปลายแถวนะครับนะปลายแถวอยู่ไกลมาก นะครับเมื่อกี้พี่หมีก็ประกาศแล้วนะครับบ่ายสองโมงอาจารย์เดินทางกลับได้ถ่ายกันทุกคนนะครับนะเพราะว่าอาจารย์ก็จะเฉลี่ยเวลาในการ บรรยายธรรมนะครับแล้วจากบรรยายธรรมเสร็จแล้วก็จะมีให้กับผู้ที่มาฟังการบรรยายธรรมนั้นได้มีโอกาสได้ถ่ายรูปคู่กับอาจารย์นะครับก็จะมีการเฉลี่ย เฉลี่ยเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ตอนนี้ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ชมบรรยากาศกันนะครับ ก็เป็นสถานที่ที่จัดไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะมีทีมแอดมินนะครับของอาจารย์เบียร์นะครับเป็น ผู้ที่ถ่ายรูปให้แล้วก็ดูแล นะครับดูแลจัดคิวจัด ให้ทุกท่านได้เข้าไปถ่ายรูปนะครับเพื่อจะไม่ให้เกิดความวุ่นวายไม่ให้เกิด ความกระโลกระหนนะครับกระหนในการแย่งกันถ่ายรูปอย่างนี้นะครับก็จะเข้าแถวเรียงคิวกันนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับนะตรงนี้ก็จะมีโรงทานด้วยนะครับเป็นโรงทานตั้งแต่เมื่อเมื่อวานละโรงทานมีแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เลยจนถึงเที่ยงนะครับ เยอะๆเลย
ภาพเท่านั้นนะคะใคร
นะครับ แล้วจากนี้ไปเราก็จะเดินหลังจากเสร็จงานของอาจารย์เบียร์บรรยายธรรมวันนี้ก็จะเดินทางกันต่อนะครับจะไปที่ไหนแล้วก็ชมบรรยากาศกันต่อไป
ถ่ายไว้ได้เลย ขออนุญาตคุณพี่ท่านทหารท่านสหนะคะช่วยตรวจระเบียบแถวสำหรับท่านที่
นะครับวันนี้ก็ดูบรรยากาศกันก่อน นะครับ
ส่วนช่องอาจารย์นะครับผมเดี๋ยวจะมี
มีไทยของโคกระบือต่อแถวด้านท้ายนู่นเลยนะคะ
เป็นการเมาส์มอยตามรอยธรรมนะครับเป็นรายการที่อาจารย์เนี่ยเริ่มจะแบบ
ขอความกรุณาอย่าแซงคิวกันนะคะคนไทยน่ารักเสมอค่ะ
เริ่มเริ่มเริ่มทำเนาะเป็นอีพีสอง
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อี พีหนึ่งใครได้ดูแล้ว
ขอขอบคุณคุณคุณพี่ทหารคุณพี่สอหอช่วยจัดระเบียบแถวนะคะแต่ว่ามี
ที่คุณวีวิมุตติคุณเจมส์ นะฮะคุณเจมส์ นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งคือน้องชัยพุทธวจนะนะครับคุณเจมส์หมอสิงห์อ่ะ
ท่านทหารของคุณ ท่านอาจารย์เบียร์ท่านดูแลระบบเบียบระบบแถวและระบบการถ่ายภาพอยู่แล้วนะคะก็ต้องขอ
อ่า นั่นแหละ นั้นอีพีหนึ่งอันนั้นอี พีหนึ่งอุ้ย อัดข้ออัดข้อทำนี่มาเต็มเลย
นะคะเอฟ ซี บอกถูกใจมากเลย
ละเอียดละออมากแล้วคืนนี้หนึ่งทุ่มเจอกันอีกนะฮะอาจารย์ไลฟ์สดนะครับ
ถูกใจอยากให้เชิญมาอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตเลยนะคะก็แจ้งให้ทางคณะกรรมการและก็ท่านเจ้าคุณทราบอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ามี เอฟ ซี นะคะที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ดูคลิปอยู่นะคะแต่ว่า ไม่ได้มาในในงานนะคะอยากให้เชิญอาจารย์เบียร์และทีมงานมาอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะ ค่ะ อ๋อเขาว่า นั่งอยู่ข้างหลังมองไม่เห็นอาจารย์เบียร์เลยเพราะว่าเก้าอี้สูงเขาหน้าขออนุญาตนั่งกับพื้นเอาผู้สูงอายุไว้ข้างหลังนะคะผู้ที่นั่งอยู่ข้างล่างนั่งอยู่ข้างหน้าได้นะคะก็คงจะต้องคณะกรรมการนะคะขอน้อมรับนะคะข้อผิดพลาดตรงนี้ไว้แล้วก็คราวต่อไปถ้าอาจารย์เบียร์มาเราจะดำเนินการให้ตามที่ตามคำขอของท่าน
ตอนนี้อาจารย์เบียร์ก็ถ่ายรูปคู่กับเอ่อ
นี้เลยนะคะเราจะแก้ไข
นะครับทุกๆท่าน เอฟ ซี ที่มาบรรยายธรรมตรงนี้จะเป็นโรงทานที่มีตั้งแต่เมื่อวานนะครับที่ผมทราบมาโรงทานมีตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้เที่ยงนะครับนะ
การให้ใหม่นะคะคราวหน้าหรือไม่งั้นก็
แล้วก็มีกาแฟ นะครับเป็นของกับทางวัดด้วยนะก็
ยกเก้าอี้อาจารย์เบียร์ให้สูงขึ้นไปสักสามชั้น
ฟรีเหมือนกันนะครับแล้วก็โรงทานนี่อาหารเยอะมากๆ
เพื่อให้ให้มองเห็นอาจารย์เบียร์ได้ถนัดถนีนะคะได้เห็น
คือคนที่มาฟังบรรยายธรรมในวันนี้นะครับไม่ว่ากิจกรรมของทางวัดหรืออะไรก็ตาม
แบบจะๆเลยจริงๆแบบใกล้ชิดนะคะ
นะครับที่มาได้
สำหรับ
มางานก็คือ
อาหารโรงทานนะคะไปได้ทุกโรงทานเลยนะคะ
มีอาหารเครื่องดื่มนี่ครบครันเลยไม่ว่ากาแฟเป็นน้ำดื่มนะครับต่างๆเป็นอาหารก๋วยเตี๋ยว
ทางด้านโน้นนะคะมีอาหารโรงทานมา เกือบยี่สิบโรงทานเลยนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะขอโมทนาบุญกับเจ้าภาพอาหารโรงทานนะคะทุกๆร้านเลยนะคะที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะทำอาหารมาดูแลนะคะผู้มีจิตศรัทธาแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมฟังธรรมนะคะของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงเลยนะคะก็ขออนุญาตเลยนะคะท่านใดที่เพิ่งมานะคะต่อแถว
นะครับขนมจีนมีทุกอย่างนะครับเยอะมากๆนะครับ ดูท่านดูเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านหัวหน้าจังหวัด ขอบคุณท่านตูมตามค่ะอาจารย์เบียร์อยู่ทางด้านนู้นค่ะอ๋อนี่คนตื่นธรรมเหมือนกันนี่ คนตื่นธรรมนะคะท่านหัวหน้าจังหวัดสนที่วัดบางหินแห่งนี้นะคะแล้วก็รู้สึกปลื้มปิตินะคะดีใจมากๆเลยที่เห็นสาธุชนพุทธศาสนิกทุกคนนะคะมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเดี๋ยวอาจารย์เบียร์ขออนุญาตนะคะทำธุระส่วนตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเพราะว่าท่านได้เข้ามาบรรยายธรรมไว้นะคะแล้วก็เดี๋ยวนะ ย้ายที่ใช่ไหมคะย้ายสถานที่ใช่ไหมคะ อ่าย้ายสถานที่ค่ะ เอฟ ซี เข้าแถวบนอุโบสถเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แสงแดดส่องค่ะทำให้อาจารย์เบียร์เป็นห่วงทุกคนยืนตากแดดรออาจารย์เบียร์ขอเชิญขึ้นที่บนอุโบสถจุดเดิมเลยก็เข้าแถวอย่างเป็นระเบียบเรียบยิ้มรอถ่ายรูปนะคะ ค่ะ ขอจะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกท่านเลย เข้าแถวน่ารักมากเลยค่ะ ถูกแล้วถ้าเราไม่ตากแดดเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณอาจารย์เบียร์นะคะเป็นห่วงทุกคนไม่อยากให้ทุกคนตากแดดไม่อยากให้ทุกคนร้อนค่ะขอบคุณมากๆเลย ขอเชิญตากล้องนะคะตากล้องทุกท่านขึ้นมาบนนี้เลยนะคะ ต่อต่อกันแบบสไลด์ไปสไลด์มาได้เลยนะคะ ต่อแถวสไลด์ไปสไลด์มาได้เลยค่ะจะได้ไม่ร้อน เออแจ้งทีมงานวัดสวนอุดมสุขด้วย ค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เอฟ ซี ค่ะถ่ายเสร็จแล้วเดินอ้อมขวาออกไปเลยนะคะจะได้ไม่ตัดแถว เลี้ยวขวาเลยนะคะถ่ายเสร็จเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวา ค่ะยิ้มเต็มที่เลยค่ะ วิธีการถ่ายรูปให้ยิ้มนะคะให้นึกในใจว่าดี นึกในใจ